อยากสร้างผลโหดว่ะทุกคนในครั้งนี้นะครับผมเรามาทำการสร้างผลโหดกันใน Minecraft กันดีกว่านะฮะเราจะได้สร้างผลคิซึเนะหรือผลมังกรหรือผลเลี้ยวผ่านกันหรือเปล่านะครับผมทุกคนก็จะขึ้นอยู่กับการสุ่มเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ผลเนี่ยผมจะสร้างทั้งหมดอยู่3ผลเหมือนเดิมเลยนะครับผมทุกคนก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าผมจะได้สร้างผลคิซึเนะหรือเปล่าอย่างแรกนะครับผมเรามาทำการสุ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าเราเนี่ยจะได้มาเป็นผลปีศาจอะไรนะฮะไป Let's go สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกมาดูกันนะฮะว่าผมเนี่ยจะได้ผลคิซึเนะหรือเปล่ากูอยากสร้างจริงๆนะเว้ยผลคิซึเนะแล้วผลที่เราได้นะครับผมนั่นก็คือผลซ้ำนั่นเองนะฮะถ้าเราได้ผลซ้ำเราก็ต้องสุ่มใหม่นะครับผมทุกคนจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้คัดเลยอ่ะโอ้ผลโมจิน่าสร้างน่าสนใจเอ็งเห็นอะไรป่ะไหนวะนั่นไง Lawa Bux
บริการระบบกด game pass สุดคุ้มในราคา rate 6 ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือเพจอนิเมะดีเฟนเดอร์อ๋ออย่าลืมไก่ตัน Blox Fruits ที่โคตรเฟี้ยวด้วยล่ะ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 3 join group 15 วันแล้วซื้อได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
มาผลโมจินะครับผมอย่างแรกเลยเราก็ต้องหาสีเนื้อก่อนโอ้ยไม่ผมคิดว่ามันควรที่จะเป็นสีขาวเลยนะครับผมอ๋อคือจริงๆมันก็สีเนื้อเนี่ยแหละนะครับผมไม่ใช่สีขาวอะไรเลยสีขาวมันจะมีแค่ตรงตานะฮะแล้วก็สีม่วงแบบนี้ด้วยโอเคแล้วก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงเสามันบอกเลยว่าน่าจะสร้างยากมากนะฮะเพราะมันเป็นการสลับสีกันนั่นเองสีม่วงวางเอาแบบสัก9บล็อกก่อนละกันนะครับผม3 4 5 6 7 8 9 12ไปเลยละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9สร้างแบบชิวๆก่อนเลยนะครับผมฐานนี่พอได้อยู่แม่กูสร้างฐานมาปุ๊บกูบอกพอได้ก่อนเลยนะฮะเป็นการให้กำลังใจตัวเองแบบขั้นสุดนะครับผมแต่ผมคิดว่าผมจะทำได้มันจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอน yes sir หลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องสร้างให้มันมีแบบย่อยๆห้อยๆลงมาหน่อยเราจะสร้างคล้ายๆเหมือนผลบิศาจนะครับผมแต่ว่าผลบิศาจเนี่ยมันจะมีสแลบนะซึ่งอันนี้ไม่มีว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรผมว่าผมวางสีม่วงอีกชั้นหนึ่งดีกว่านะครับผมวางสีม่วงเผื่อไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็สร้างย้อยๆต่อกันดีกว่า ย้อยๆดูสวยดีนะครับผมย้อยๆนี่ก็เอาย้อยลงมาเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสีม่วงมันโผล่มาตรงประมาณแบบแค่นิดเดียวเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนที่จะเป็นย้อยๆของผลโมจิเอ้ยสร้างไม่ยากว่ะหลังจากนั้นเราก็สร้างโผล่ขึ้นมาหน่อยละกันนะครับผมสร้างชั้นตรงนี้เดี๋ยวผมเอาทำเป็นไกด์ตามาเลยละกันนะครับผมตามันก็มีแบบส่วนย้อยๆเหมือนกันว่ะตาแม่งดูเยิ้มยังเลยตามันต้องเยิ้มมาถึงตรงนี้ โอเคหลังจากนั้นเราก็ต้องวางเป็นสีขาวได้เลยนะครับผมโอ้โห สวยนี่ตาของผลโมจิโอ้โห perfect มาก perfect มากเว้ยทุกคนแต่ว่าตาตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีเยิ้มหน่อย เหมือนคนไม่ได้นอนดีนะฮะโชคดีมากที่สุ่มได้เป็นผลโมจิแม่งก็เลยแบบว่าสร้างโคตรง่ายอะทุกคนนี่ไงผมสร้างปิดมานะครับผมแม่งดูเหมือนมากเพิ่มขึ้นเว้ยทุกคนเริ่มสวยตรงนี้ผมคิดว่าสัก2ชั้นก่อน2ชั้นเพียงพอปะ พอผมคิดว่าพอเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างตรงหัวนะครับผมให้คล้ายๆเหมือน Slurpee นั่นเองคือมันจะมีความเป็นแบบครีมครีมนิดนึงเว้ยทุกคนโอ้รู้สึกภูมิใจมากแล้วมันก็ได้สีบล็อกนะครับผมที่ค่อนข้างเหมือนผลโมจิแบบ original เอาสร้างย้อยอีกสักชั้นหนึ่งไหมผมคิดว่าเอาอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ว่าเราอาจจะเป็นแบบชั้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วตรงส่วนที่จะเป็นย้อยๆเรามาสร้างตรงก้านมันดีกว่านะครับผมตรงก้านมันเล็งตรงไหนดีเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันมันจะได้สร้างแบบว่าเป็นชั้นๆได้นะครับผมสรุปผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนสีม่วงมาใช้สีม่วงนี้เลยนะฮะผมใช้สีม่วงเดียวอันนี้เลยผมก็จะมีแบบว่าตกลงมาตรงนี้หน่อยนะฮะแล้วก็ต้องสร้างแบบปิดสีม่วงไปหน่อยผมจะเอาแค่มันพอมองออกก็พอนะฮะทุกคนเพราะจะให้มันเหมือนเป๊ะนี่โอ้โหมันก็เก่งเกินแล้วมันก็ต้องสร้างผลใหญ่มากกว่านี้ด้วยนะครับผมสร้างสลับกันเป็นแค่นี้ก็พอนะครับผมโอ้โหรู้สึกภูมิใจเพราะว่ามันดูสวยดีนะครับผมมันดูแบบไม่เลวเลยนะฮะสำหรับผลโมจิอันนี้1 เต็ม 10นะครับผมทุกคนให้เท่าไหร่ดีวะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้อยู่ที่8แล้วกันนะครับผมยังมีบางส่วนที่ผมรู้สึกว่าไม่โอเค อย่างเช่นตามันนะครับผมคือมันก็พอได้แหละแต่ว่าถ้ามันได้เนียนมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมมันจะค่อนข้างสวยมากแล้วส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับผมมันก็เรียบๆอย่างนี้เลย1 ใน 10ได้เท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์มาเลยนะฮะสำหรับผลโมจิเรามาทำการสุ่มวงล้อกันต่อดีกว่านะครับผมทุกคนว่าเราเนี่ยจะได้เป็นผลไม้ปีศาจอะไร ทีเล็กไหมลองสร้างเป็นผลทีเล็กดูนะครับผมถ้ามีดวงเนี่ยก็เอามาเลยผลซาวผลฟินิกผลซ้ำอีกแล้วนะครับผมพอดีขี้เกียจลบผลออกเว้ยสุ่มใหม่บุดด้าเอ้ยสร้างง่ายสร้างง่ายรอบนี้ได้แต่สร้างผลง่ายๆแล้วผลสวยๆเว้ยมาเราสร้างผลบุดด้าตรงไหนดีเอาตรงนี้ละกันนะครับผมข้างๆกับผลโมจิเลยเราจะใช้นะครับผมนั่นก็คือสีส้มกับสีเหลืองก็แค่นั้นแหละแล้วก็จะมีสีขาวด้วยนิดนึงตรงตามันตอนแรกกำลังคิดเลยนะครับผมว่าผมเนี่ยอยากจะสร้างผลบุดด้าเอ้าได้สร้างผลบุดด้าสมใจเลยอะตรงนี้สักประมาณ2 3 4 8 9 10 11 12 13แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันต้องใส่สบงไง10 11 12 13สบงนะครับผมด้านฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบค่อนข้างสูงเป็นพิเศษนะฮะเอาสักประมาณนี้ก็แล้วกันไม่เอาให้มันสูงเกินนะครับผมคิดว่ามันต้องอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการห่อสบงแบบ2ชั้นอ่ะ yes sir และหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะมีสบงด้านในสูงน้อยกว่านะครับผมน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยแหละสบงที่ต้องการนะฮะวันนี้ก็จะห่อแบบ2ชั้นไปเลยละกันนะครับผมรอบนอกส่วนรอบในค่อยว่ากันสร้างจากการจินตนาการนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่เห็นด้านข้างของฝั่งขวาเหมือนกันแล้วจะมีด้านในนะครับผมสร้างสูงเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆลดระดับลงมาจริงๆมันก็ไม่ลดเลยนะ ถ้าดูจากแบบด้านข้างของผลไม้ปีศาจนะครับผมคือมันไม่ลดระดับเลยโอเค สบงเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาสร้างตรงส่วนด้านในกันดีกว่าเนื้อนะครับผมเอ๊ะทำไมผมไม่สร้างตั้งแต่ขึ้นตรงนี้มาวะผมจะไปลากด้านล่างที่มันมองไม่เห็นทำไมอ่ะเป็นประมาณนี้ละกันผมก็สร้างมั่วๆนะครับผมนี่มาสีขาวนะครับผมเรามาทำดวงตากันดีกว่าจริงๆแล้วดวงตามันก็เป็นแบบว่าดวงตากลมๆปกติเลยนะครับผมมันจะมีแหว่งอยู่นิดนึงแหละแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไมคราฟมันแหว่งไม่ได้เนี่ยแหละประมาณเนี้ยผมว่ากำลังดีไม่จำเป็นต้องแหว่งหรอกโอ้ตามันชิดกันเกินไปเอาเยี่ยมเลยแล้วอย่างนั้นปากเอาไงดีอ๋อจริงๆมันก็มีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ผมว่ามันไม่มีความสวยเลย ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมถึงแม้จะไม่เหมือน100 เปอร์แต่ผมว่ามันโอเคมากกว่าเมื่อกี้นี้เยอะผลพระที่ใส่สบงแล้วทรงพลังแต่ถ้ากินเข้าไปจะได้รับพลังเต็มที่นะฮะ นี่สร้างปิดนะครับผมไม่มีอะไรยากเลยนั่นเองนะครับทุกคนรอบนี้ได้สร้างแต่ผลที่แบบผมชอบทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโมจิและพระแล้วตอนนี้รอลุ้นอยู่นะครับผมว่าผลที่3เนี่ยเราจะได้สร้างเป็นผลอะไรอาจจะเป็นแบบว่าคลิปรวม3ผลโหดเลยก็ได้นะครับทุกคนผมก็เล่นคิดอยู่ว่าถ้าสบงเนี่ยมันมีอยู่ชั้นเดียวนะฮะผมน่าจะสวยมากกว่านี้คือตอนนี้มันมี2ชั้นผมรู้สึกว่ามันหนาเกินไปแต่ว่า มี2ชั้นมันก็สวยไปอีกแบบว่ะแล้วก็สร้างบนเสานะครับผมข้างบนจริงๆแล้วมันออกเป็นสีเหลืองแบบว่าสว่างๆนะฮะเพราะว่าคอมาทำมันก็จะเป็นแบบสีทองสว่างหน่อยปะมันก็สว่างอยู่นะฮะเป็นเสาเหมือนเทเลทับบี้อยู่บนหัวนี่ไงเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนโอ้โหผลบุดด้าของเราเกิดจากการจินตนาการล้วนๆเลยนะครับผมผลนี้เนี่ยผมก็จะให้อยู่ทั้งหมด7คะแนนนั่นเองนะฮะใครที่ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับผมด้านล่างฝนตกเฉยแล้วมาสุ่มต่อนะครับผมว่าเราจะได้เป็นผลอะไรขอผลที่แบบว่าผมชอบได้ไหมผลที่ผมชอบเนี่ยนั่นก็คือคิซึเนะนั่นเองไดมอนด์แม่งผลนี้ไม่เหลี่ยมนะครับทุกคนถึงแม้มันจะดูเหลี่ยมมากที่สุดในเกมอะแต่ว่ามันจะเป็นทรงเหมือนไม่ใช่สี่เหลี่ยมอะจริงๆแล้วผลเพชรนะครับผมมันก็ยังเป็นผลที่ค่อนข้างเหลี่ยมมากที่สุดในเกมนั่นแหละแค่ไม่ใช่รูปทรงสี่เหลี่ยมผลเพชรเราก็ต้องใช้บล็อกเพชรนะครับผมแล้วก็เอาจริงๆแล้วมันก็จะมีเป็นพวกแบบสีฟ้าสีฟ้าอ่อนนะฮะแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้หรอกแต่ก็ไม่แน่หยิบมาเผื่อก่อนแล้วก็จะมีสีขาวนะครับผมแล้วก็จบแค่นี้แหละมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมฐานอย่างแรกผมคิดว่าจะสักประมาณ8เว้ยลองคิดมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆสร้างแบบว่าให้มันสูงยาวเพิ่มขึ้นไปนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันจะไม่เชิงเหลี่ยมสักทีเดียวนี่เอาเป็นแบบ4ชั้นแล้วก็ขยับมาเป็น4ชั้นแค่นี้นะครับผมดูแป๊บนึงดูแป๊บนึง ใช้ได้อยู่เอาจริงๆมันสว่างเกินไปเว้ยบล็อกเพชรอ่ะมันควรที่จะเอาเป็นบล็อกสีนี้นะครับผมทุกคนคือเป็นผลเพชรไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บล็อกเพชรก็ได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นความสูงสัก5บล็อกก็แล้วกัน คือจริงๆมันออกแบบแนวเฉียงๆแบบเยอะไม่ได้นะครับผมมันจะดูไม่ใช่เดี๋ยวมันจะดูกลายเป็นมุมเอียงซะเปล่าๆเพราะว่ามันจริงมันเอียงแค่นิดเดียวหลังจากที่เราได้เหมือนแบบว่าเป็นส่วนตัวแล้วนะครับผมส่วนตรงหัวเนี่ยมันจะออกแนวเหมือนเฉียงเยอะเลยนะฮะทุกคนผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี เอ้ยพอได้เลยแค่นี้เพียงพอดีกว่านะครับผมรูปทรงแม่งเหมือนผลเพชรขึ้นทุกทีเว้ยมาเรามาสร้างหน้าตากันต่อแล้วกันนะครับผมคือตอนนี้ลงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยนะฮะตามันก็จะแนวเป็นแบบ รูปบวกตาแบบสร้างง่ายมากแล้วก็รูปบวกตาเอียงวะเนี่ยรู้สึกมันตาเอียงเลยปากนี่สร้างได้แต่ตรงนี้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 แล้วก็ทุบ ปากยิ้มของเรานะครับผมโอเคได้มาแล้วนะฮะหน้าตาของผลเพชรเดี๋ยวเรามาลงเรื่องของสีกันก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนตรงนี้เนี่ยมันก็จะออกเป็นแบบว่าสีใสมากกว่าปกตินิดนึงลองทำแค่ด้านหน้าดูก่อนดีกว่านะครับผมเผื่อแบบว่าทำทั้งตัวเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่สวยเก็บรายละเอียดด้วยจริงๆจะทำแค่ด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเป็นคนแบบว่าเก็บค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดมากเลยไงไอ้สีตรงนี้นะครับผมมันก็จะมี2ฝั่งนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ทำให้มันคล้ายๆกันก่อนโอเคคล้ายกันแล้วนะครับผมและคล้ายมากด้วยอ่ะผมคิดว่าน่าจะพอได้แล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาสร้างตรงหัวกันดีกว่านะครับผมตรงหัวนี่มันก็สร้างยากอยู่นะฮะสร้างมาปุ๊บแล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดเอาให้มันแบบว่าใกล้เคียงกันก็พอนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือแม่งม้วนเลยนั่นเองนะฮะโอเค เฮ้ย รอบนี้ม้วนอ้าวแม่งต้องสะบัดลงล่างนี่หว่าไม่ใช่ขึ้นบนโอ้โหดูผิดดูผิดนะครับเรียบร้อยโอ้โหผลเพชรของเรานะครับผมหน้าตาอาจจะดูไม่เหมือนแต่ผมคิดว่ามันก็สวยในระดับหนึ่งเลยนี่ผลเพชรของเรานะครับผม1เต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่นะฮะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้อยู่ที่ 7.5 แล้วกันนะมันก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับผมมันก็พอมองออกว่าน่าจะเป็นผลเพชรแน่ๆเพราะว่าแม่งโคตรเหลี่ยมเลยไงจริงๆแล้วผลเพชรบางคนที่จะอ้วนๆมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าพอดีมันกินน้อยอ่ะผมให้มันกินน้อยเกินนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมให้คะแนนเท่าไหร่กับ3ผลนี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับผมกับใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยโอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับในครั้งนี้เนี่ยขอตัวลานะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again นะจ๊ะครั้งหน้าจะมาสร้างผลอะไรติดตามเอาไว้เลย